เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประกาศคณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร เรื่องแก้ไขประกาศรับสมัครสรรหาพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารในภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง ในรายละเอียดในเรื่องนี้เรามาดูกันครับ ก่อนที่จะเข้ามาดูในรายละเอียดพี่วุฒิและเพื่อนฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ มีความรู้ใหม่ๆ มีสาระดีๆ ท่านจะได้ไม่พลาดโดยเฉพาะที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เพื่อบอกต่อครับ ในประกาศของคณะอนุกรรมการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเนื้อหาสาระแบบนี้ครับ ตามที่คณะอนุกรรมการสรรหาในส่วนของพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร ได้มีประกาศรับสมัคร สรรหาพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้กำหนดหลักสูตรและก็ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการทดสอบความรู้เฉพาะตำแหน่งโดยการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง โดยมีวิธีการในการสอบเป็นการสอบข้อเขียนแบบปรนัย คะแนนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนน เกณฑ์ผ่านจะต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบจำนวน สี่ สมรรถนะ นี่คือตามประกาศเมื่อวันที่ สิบหก นะครับ จากนั้นครับ เพื่อให้การกำหนดหลักสูตรและขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการทดสอบภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง มีความถูกต้องและชัดเจน เป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการกลาง พนักงานส่วนตำบลในเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการสรรหาในการสรรหาพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมประกอบกับมติของคณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่ง ในสายงานผู้บริหาร จึงประกาศแก้ไขประกาศสรรหาพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหาร ลงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในข้อที่ สาม ที่เป็นข้อ ห้าจุดสาม บอกว่าหลักสูตรและขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการทดสอบ และในข้อที่ ห้าจุดสามจุดสอง ในภาคความรู้ที่เป็นความรู้เฉพาะตำแหน่ง กรณีสรรหาในตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่น ในกรณีสรรหาตำแหน่งในประเภท บริหารท้องถิ่น และในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดย ให้ทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหารตามที่ระบุเอาไว้ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง หรือตามที่คณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารกำหนด โดยวิธีการสอบข้อเขียนแบบปรนัย มีคะแนนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนเกณฑ์ผ่านไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ จำนวน สี่ สมรรถนะดังนี้ เดิมครับ หนึ่ง ความเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง เดิม สอง ความสามารถในการเป็นผู้นำ เดิม สาม ความสามารถในการพัฒนางาน เดิม สี่ เป็นเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ แก้ไขตามประกาศนี้เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นแบบนี้ครับ แก้ไขเป็น หนึ่ง ความเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง สอง ความสามารถในการเป็นผู้นำ สาม ความสามารถในการพัฒนาคน เดิมตรงนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของความสามารถในการพัฒนางาน แก้ไขเป็นความสามารถในการพัฒนาคน แล้วก็ สี่ ครับ ในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ นี่คือประกาศแก้ไข ในการสรรหาสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในส่วนของเทศบาล ในส่วนของอบต ในส่วนของอบจ แล้วก็ของเมืองพัทยา การสรรหาในรอบนี้ เป็นการประชุมพร้อมกันทั้งสามก การเปลี่ยนแปลง ชื่อของสมรรถนะที่ใช้ในการสอบเปลี่ยนเหมือนกันครับ ทั้งสามก ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ครับ ปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้อิสระของผู้เรียนครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้ รวมไปถึงท่านที่มีคำถามมีข้อสงสัยในการสมัครสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้ อีกหนึ่งทางเลือกครับ ท่านสามารถที่จะสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยน ใน กลุ่มรายนี้ได้นะครับ และเป็นกลุ่มแนะนำสมัครสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านสมัครไปแล้วกรอกสมัครผิดผิดนามนำหน้าผิดรายละเอียดต่างๆ ต้องทำอย่างไรแก้ไขอย่างไร สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนในกลุ่มรายนี้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์อิสระของผู้เรียนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ